สวัสดีค่ะ นักลงทุนทุกท่านครูตูนนะคะ วันนี้ครูตูนจะมาอัปเดตทอง แล้วก็คู่เงินหลักนะคะ แล้วก็พวกคริปโตเคอเรนซีนะคะ ก่อนอื่นครูตูนขอเสริมความรู้เกี่ยวกับ Elliott Wave ก่อนนะคะ ในภาพใหญ่ของทองคำนั้นก็คือของ Elliott Wave นะคะ ทองคำยังอยู่ในขาขึ้นที่เป็นคลื่นสี่ที่จะไปคลื่นห้าของ Elliott Wave นะคะ การพักตัวก็คือจะเป็นรูปแบบซิกแซกนะคะ รูปแบบซิกแซกเป็นยังไงก็ไปดูนะคะ รูปแบบซิกแซกก็จะเป็นแบบนี้ การพักตัวไม่นาน เป็นช่วงสุดท้ายของการทิ้งหุ้นที่จะไปขาที่ห้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนทองคำเวลาทองคำขึ้นนะคะ ค่าเงิน ยู เอส จะลงค่ะ สองตัวนี้จะตรงข้ามกันนะคะ ส่วนถ้าทองคำขึ้น ยู เจ ก็จะลงนะคะ ยู เจ เป็นค่าเงินเป็นคู่เงินหลักนะคะ สองตัวนี้ก็จะตรงข้ามกัน เป็นตัวเลือกในการเทรดที่ครูตูนเพิ่มมาให้ด้วยค่ะ ส่วนใครที่เทรดบิตคอยนะคะ บิตคอยจะเป็นคลื่นที่สองที่จะไปคลื่นที่สามนะคะ จะตามหลังทองอยู่สัก เจ็ดแปด เดือนนะคะ เหมือนอ่าเหมือนกันกับ Ethereum นะคะ จะอยู่คลื่นที่สองที่จะไปคลื่นที่สาม การพักตัวก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบแฟก แบบแฟกจะพักตัวนานสะสมหุ้นนานนะคะ กว่าที่จะไปก็ยังตามหลังทองอยู่ประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะคะ ทีนี้เราย้อนกลับมาดูที่ทองคำนะคะ เดี๋ยวครูตูนจะไปที่ Line Day ก่อนนะคะ อ่า กลับไปที่ Line Day แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอขยายกราฟแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า ทีนี้ขยายกราฟแล้ว ก็จะเห็นว่าเมื่อเอา cursor มาจิ้ม ตรงนี้เราจะเห็นราคาปิดที่ตรงนี้นะคะ สังเกตแถบด้านบนนะคะ ราคาปิดก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่จุดห้า เหรียญนะคะ ราคายังอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ ทั้งสามที่เป็นหัวใจหลักของเราก็คือ อี เอ็ม เอ สาม อี เอ็ม เอ สิบ และ อี ยี่สิบ นะคะ ยังไม่หลุดราคานี้ แล้วก็ยังไม่หลุด อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ เดี๋ยวครูตูนจะย้อนไปดูเมื่อวันศุกร์นะคะ ที่ครูตูนบอกว่าทำไมราคาทองคำถึงย่อมาที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง นะคะ ก็คือ อี เอ็ม เอ สาม นี่ค่ะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง แล้วก็ย่อมาที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ก็คือ อี เอ็ม เอ สิบ จะไม่หลุด หนึ่งพันแปดร้อยแปด นะคะ คือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ และไม่หลุด หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลง จะไม่หลุด อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย เป็นเส้นที่แข็งแรงมากนะคะ บ่งบอกว่าขาขึ้นยังได้เปรียบอยู่ค่ะ อ่า ทีนี้เราย้อนกลับไปดูที่กราฟนะคะ เมื่อดูที่กราฟวันจันทร์เราจะตั้งรับมือกันยังไงนะคะ ก็คือราคาอาจจะย่อมาที่ เอ็ม เอ สิบ ก่อนที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ นะคะ อาจจะเป็นย่อ buy ตรงนั้นก็ได้ หรือว่าเข้าเลยก็ได้นะคะ เข้าเลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่ นักลูกศิษย์ จะสะดวกนะคะ เหมือนกับเมื่อวันศุกร์ที่ครูให้ ซิกสามแนวทางนะคะ ก็คือราคาเข้าเลยที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด หรือว่ารอย่อมาที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง และ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง นะคะ ตามระบบที่ครูให้นะคะ วันจันทร์เราจะตั้งรับมือยังไงก็คืออาจจะรอย่อมาที่ เอ็ม เอ สิบ ก่อนก็ได้ หรือว่าเข้าเลยก็ได้นะคะ แต่เราต้องกลับมาดู แท่งเปิดแท่ง day แรกของวันของวันวันจันทร์ก่อนนะคะ ว่าจะเปิดมาที่ราคาเท่าไหร่ แล้วเราถึงจะเอามาคำนวณสูตรนะคะ แล้วก็วันจันทร์ Sto ก็ยังไม่ overbought นะคะ สามารถ ยังเป็นขาขึ้นที่ ได้เปรียบอยู่ค่ะ เพราะยังไม่หลุด อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ สูตรคำนวณนี้ครูอุ่นจะไม่อัดวิดีโอสอนนะคะ จะเป็นการสอนตัวต่อตัวเท่านั้น สูตรคู่เงินก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง คู่เงินจะ คำนวณเป็น pip ทองก็จะคำนวณเป็น point นะคะ คู่เงินจะไม่เหมือนกันนะคะ คู่เงินจะไม่เหมือนกัน มีความแตกต่างกันค่ะ สูตรนี้ไม่ยากค่ะ มีลูกศิษย์ครูอายุ ห้าสิบห้า ปี ปีหน้าเจ้าก็จะเกษียณแล้ว เทรดมา สิบสี่ ปีนะคะ ไม่ชนะตลาดเลย ได้ได้เสียเสียค่ะ แต่พอเรียนสูตรนี้ ทองคำหนึ่งอาทิตย์ เงินหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็สามารถทำกำไรได้วันละ สามสิบ เหรียญนะคะ ความคิด และวิธีการเทรดก็เปลี่ยนไปค่ะ สูตรนี้ไม่ยากค่ะ เด็ก อายุเด็กวัยรุ่นก็เรียนได้ คนสูงวัยก็เรียนได้ค่ะ สนใจก็ติดต่อครูมานะคะ ช่องทางการติดต่อก็ตรงเป็นตรงนี้ค่ะ เป็นเบอร์โทรครู แล้วก็ ไลน์ และ Telegram ส่วนตัวนะคะ เว็บไซต์แล้วก็หน้าเพจนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ครูด้วยนะคะ ที่หน้าเพจ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ